พี่จุ๋ยคะล่าสุดเหมือนเห็นวันเกิดพี่หนามใช่ไหมคะมันแบบว่าเห็นมีรูปที่เรา
กันด้วยนะคะค่ะแสดงความขอโทษได้ได้นั่งทั้งคืนเลยจอดได้ทั้งคืนเลย จะจอดทั้งคืนเลยเหรอไม่มีปัญหาได้จริงๆอยากอะไรคะ
ถือเค้กเหมือนแบบไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยวันเกิดพี่หนามอะไรยังไงเอ่ย
โอ้ไม่ล่าสุดแล้วนะอันนั้นน่ะ
นะคะอ่านะคะก็วันนี้เราสองคนก็รับหน้าที่พิธีกรเนาะสนุกสนานมากบนรถแห่งนี้นะคะ
สักสักสักพักแล้วแหละก็คือช่วงแบบเอ่อปลายปีมกราไอ้ยปลายปลายเดือนมกราค่ะ
ใช่แล้วขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ให้เกียรติมา
ก็เอาไปเซอร์ไพรส์จริง ๆ ค่ะ
เออมีโอกาสอะไรพี่หนามไหมคะ
ร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะสนุกสนานกันต่อด้านบนนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วใช่แล้วต้องลาไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้มีค่ะแต่ว่าก็เค้กก็คือแบบ สั่งปั้นเป็นหน้าพี่หนามอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์ที่ทำงาน
เออหลายคนพอเห็นภาพแล้วก็มีลุ้นว่าเอ๊ะจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า
เออจะกลับมาป่ะ
ณตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะค่ะก็จริงๆไม่ได้ปิดโอกาสการ return แต่ว่าจุ๋ยอยากให้ถ้าสมมติว่าเราจะกลับไปไหนเนี่ย เราควรจะไปด้วยใจของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กลับไปด้วยแบบแรงยุหรือว่าสิ่งที่คนลุ้นหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะคือณตอนนี้เราก็เหมือนทำงานที่เรารักกันแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมันก็ดีอะค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบเออจะเปิดหรือจะปิดหัวใจให้กับงานเลย หรือจะเลือกงานอย่างเดียว
ไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดหัวใจนะคะ แต่ว่าเหมือนอยากอยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกว่าตอนนี้งานมันเยอะด้วยคืองานส่วนตัวที่ที่ไม่ใช่งานในวงการอะเป็นงานธุรกิจส่วนตัวมันต้องมีอะไรต้องเคลียร์ช่วงต้นปีหลายอย่างอะค่ะ
ค่ะ
เออตอนนี้เริ่มมีใจแบบว่าเอออยากจะกลับอยากกลับไปคุยกันบ้างหรือยัง
จริงๆก็มีคุยกันบ้างนะคะ ก็จะเจอกันแบบว่าไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ เจอแบบตามงานที่แบบต้องแบบไปวัดอะไรแบบเนี้ยก็เพิ่งเจออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเพราะคนมันเยอะมาก แต่ว่าก็มีทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยทุกวันนะคะ
เรามีคิดถึงไหมคะพี่จุ๋ย
เอ่ออารมณ์เป็นห่วงมากกว่าค่ะแบบว่าเอ่อเรื่องการกินเรื่องการแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออจะจะทำงานหนักไหมจะแบบกินยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เห็นว่าหลังจากบวชเขาไปปรับอะไรเยอะขึ้นพี่จุ๋ยแบบว่าเขาปรับ
สวยมองกลางเลยค่ะ
เอ่อ
เขามีการปรับอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
เขาพี่เออถือว่ามันได้กับตัวเขาเองอะค่ะเรื่องเรื่องการการใช้ชีวิตเรื่องแบบหลักธรรมะอะไรเงี้ยซึ่งมันมันดีมากๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะค่ะซึ่งมันก็ดีกับตัวเขาเราก็ดีใจด้วย
การที่เหมือนเรายังคุยกันอยู่งี้มันเหมือนกับไม่ปิดโอกาสสำหรับคนเข้ามาใหม่ไหมคะ
ถือว่าไม่หรอกนะคะถือว่าแบบคนเราแบบถ้าสมมุติว่าเราเลิกกันแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไม่คุยกันแล้วแบบ
อืม
ไม่ไม่ไม่ถามไถ่กันเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้จุ๋ยก็ยังไม่ได้แบบโอ้โฮมีใครเข้ามาจนแบบ ต้องมาแคร์อะไรแบบนั้นนะคะดังนั้นเราก็ต้องแบบว่าเหมือนยังมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่เรายังห่วงหากันได้อะค่ะ
มีคนเข้ามาจีบบ้างไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีส่งดอกไม้มาบ้างวันวาเลนไทน์
เออ
แต่แต่ว่าคือเราก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครตอนเนี้ยก็ก็เลยยังไม่ได้คุย
เออเป็นคนในเป็นคนในวงการหรืออะไรไหมคะ
นอกวงการนอกอะนอกค่ะ
เออ
พี่จุ๋ยคะมีจุ๊บดอกไม้มาให้อย่างนี้นี้คิดว่าเป็นพี่หนามบ้างไหมคะ
อ๋อพี่หนามมาส่งอยู่แล้วค่ะ <laughs> พี่หนามส่งมาเยอะมากค่ะส่งมาแบบ ช่อใหญ่อลังการแบบ อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้โอกาสคืนดีหรือว่าโอกาส return มันมีมากน้อยแค่ไหนคะพี่จุ๋ย
คือมันเป็นไปได้หมดเลยอะคือตอนเนี้ยใจเราอะเราอยากอยู่นิ่งๆเราอยากทำงานเราอยากแบบเอ่อหาตัวเองหรือว่าให้เวลากับตัวเองอะค่ะ อนาคตแบบจุ๋ยไม่รู้จริงๆจุ๋ยตอบไม่ได้ว่ามันจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสคือมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆที่ใจเราตอนนั้นมันจะเป็นยังไงแล้วแบบเออพี่หนามจะรอเราไหมเราเองเราจะรอพี่หนามไหมหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา
จุ๋ยครับมีคนส่งดอกไม้มาให้บอกพี่หนามนะครับ
ยัง
ก็เล่าให้ฟังอ่ะเขาก็นอยๆไปนิดนึงอะไรเงี้ย
อา เออ แสดงว่าเขาก็ยังแบบ
หวงอะไรอย่าง
มี
เขาว่า
งี้เปล่า
ใจอยู
ไงบ้างเขาว่าไง่บ้าง
เขาก็บอกว่าก็คงจะมีคนเข้ามาหาจุ๋ยอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบแบบอยากให้เจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ คือไม่เจอคนที่แบบไม่ดีอ่ะ
เออแต่สำหรับตัวเรา
ที่เขาส่งดอกไม้มาให้เหมือนเป็นการง้อหรือเปล่าคะ
พี่หนามบอกว่าอยากทำให้เออเหมือนแบบปีที่ผ่านมาหรือว่าตอนที่คบกันอาจจะทำให้ไม่ได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอยากอยากจะทำให้มากกว่าไม่ให้ไม่ได้ไม่ให้เราคิดอะไรมากหรอกนะอะไรเงี้ยแต่อยากจะทำให้
สำหรับคนใหม่มีถามไหมคะว่า ยังคุยกับพี่หนามอยู่หรือเปล่า?
ไม่ไม่ไม่ค่ะคือเขาส่งมาเฉยๆแต่แบบ
ไม่แสดงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ไม่แสดงตัว
คือเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาคือใครคนที่ส่งดอกไม้
เป็นใคร
พอรู้ค่ะแต่ว่าก็แบบแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันก็ดีกว่าอะไรเงี้ยจุ๋ยไม่ได้พร้อมจะคุยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าหมดโอกาสหมดสิทธิ์พัฒนาใช่ไหมคะสำหรับคนส่งดอกไม้คนนี้
คือเราเองเราไม่อยากจะคุยตอนนี้อะค่ะเรายังยังไม่พร้อมจริงๆ
เออ มันติดอยู่ที่ตรงไหนคะพี่ ยัง ยัง hurt อยู่หรือว่ายังไง?
เปล่าๆๆแค่รู้สึกว่าเอออยากนิ่งๆสักพักหนึ่งค่ะค่ะ